ครับ แนะนำสินค้า เข้ามาใหม่ครับ ตัวนี้ NQR 150 แรงครับตัวนี้150 แรงปี 50 รถ ทำสีรอบนอกครับเก็บงานใหม่ทั้งคัน โดยภาพรวมสวยครับสวย สวย ดูข้างในครับข้างในครบ ข้างในสวยครบ ทุกชิ้นครับ เครื่องยนต์จิก เครื่องแน่นครับตัวนี้เครื่องแน่น150 แรงครับ NQR อันนี้ยางดีครับยางดีทุกเส้น คัสซีสวย คัสซีสวยทั้งลำ ช่วงล่างใหญ่ ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นตรงเป็นขาง คัสซีสวย ยาง825ครับตัวนี้เฟืองท้าย F ครับเฟืองท้าย F เฟืองท้าย FBR เฟืองท้ายใหญ่แล้วตัวนี้ ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรคันนี้เพราะว่าเก็บงานให้ใหม่หมดทั้งคันแล้ว ช่วงล่างเช็คใหม่หมด ไม่ลูกค้าไม่ต้องทำอะไร เติมน้ำมันโซล่าวิ่งได้เลยครับ ได้เลย ได้เลย ได้เลยครับตัวนี้ กระโบงกระบะ คอกเหล็กแป๊บประปา ใช้งานได้เลย ยางดีทุกเส้น เกียร์เฟียงท้ายไม่มีหลุดไม่มีหอนรับประกัน ดูข้างในครับข้างในด้านนี้ก็สวย เดี๋ยวยกหัวเจ๋งให้ดูยกดูเครื่องก่อน ครับเครื่องดีครับเครื่องดี ไม่มีอายครับไม่มีอาย เครื่องรับประกันครับเครื่องแน่น เครื่องยังไม่เคยแกะเลยครับตอนนี้ อยู่ที่นี่เครื่องดีทุกตัว ท้ายเหล็กกระซี่ทั้งหมดนะ NQR ครับ NQR สวยครับสวย ให้ กันความร้อนอยู่ครบ กันความร้อนอยู่ครบครับ สนใจก็โทรมาครับที่ธรรมนูญยนต์ ราคา500,000 กว่าครับ ราคาต่อรองได้ครับ ถูกใจลด ให้มาก เบรกเยี่ยม